วันนี้เป็นวัน เสาร์ที่สิบนะนะคะ ดิฉันมีไอเดียบางอย่างที่คิดกันได้พอดีก็เลยอยากจะทำแต่ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าซึ่งดิฉันเหลือเวลาให้คิดอีกนิดหน่อยวันที่ ยี่สิบ มีประชุมก็คงจะลองเสนอดูเดี๋ยวเรามาลองดูกันแล้วกันนะคะว่า ผลจะเป็นยังไงแต่ว่าในระหว่างนี้ก็คงต้อง เตรียมการไปก่อนหวังว่าจะได้ผลนะ
สามารถทำได้ครับ
และตอนนี้นะคะหลังจากที่เราได้ดำเนินแผนการมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะ ดิฉันก็ได้ทำการเข้ามาที่ Discord ของพวกเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าพวกเขาจะรู้ไหมว่านี่คือดิฉัน ซึ่งดิฉันว่าคงไม่รู้หรอกดิฉันว่าดิฉันก็เนียนอยู่นะดูสิดิฉัน spy มาด้วยชื่อวีโต อาร์ หนึ่งซึ่งเขาก็คงคิดว่าเราคงเป็นทีมงานนั่นแหละ
มีอะไรสงสัยครับผมครับเชิญครับ
แล้วแล้ว อ่าแล้วส่วนเรื่องพวกคำถามเนี่ยครับจะเป็นประมาณไหนล่ะครับจะเกี่ยวกับทุกคนในค่ายเลยหรือจะเกี่ยวแค่กับวีที่โดยส่วนตัวติดตามเหรอครับ
ก็เน้นไปที่วีที่อ่าคนที่มาอวยพรชื่นชอบครับผมอยากจะอวยพรอะไรอยากจะฝากอะไรก็ สามารถพูดได้ในคลิปเลยครับ
และแล้วนะคะเราก็มาอยู่กับวันปฏิบัติการจริงของเรานะคะกับผู้ช่วยตลอดแผนการของดิฉันคุณจอร์จี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ในที่สุดการวางแผนอันยาวนานของเราก็กำลังจะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว
ผมนี่ตื่นเต้นตั้งแต่
มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
ยังไม่มี
โอเคขอโทษครับ
ครับผม เมื่อกี้เราไม่โป๊ะใช่ไหมเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะครับ อ่าเราว่าเราเซอร์ไพรส์แล้วทางคนดูของเราเซอร์ไพรส์กว่านะครับคุณรู้สึกยังไงบ้างครับคุณเทียน
ขอโทษนะคะ <laughs> หุบปากแทบไม่ทัน <laughs> ไม่ใช่สบาย ไม่เอาแล้ว <laughs> ตกใจ เอาเป็นว่าแผนการวันนี้เราจะสำเร็จใช่ไหมคะคุณจอจี้
ดูจากอ่า <laughs> เมื่อกี้แล้ว โอกาสโอกาสโป๊ะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
อย่าลืมสคริปต์นะ
ผมก็ขอให้มันผ่านไปด้วยดี
อย่าลืมสคริปต์นะแบบว่าดิฉันจะออกมาตอนอ้อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอ่าขอบคุณที่มาร่วมอวยพรนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้แอดมินอีกคนนึงมาขอบคุณด้วยอะไรแบบเนี้ยเออก็พูดไปประมาณนั้นก็ได้
เดี๋ยวผมจะบอกว่าแอดมินเชิญ เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ เอ็กซ์ หน่อยครับแล้วก็มาเลยนะ
เอกเอกเอกเนี่ยนะ ได้ดิฉันจะออกมาร้องเป็นไก่เลยค่ะดู คุณจาจี้สู้
สู้
เย้
เย้ โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าผมผู้คุมจอร์ดี้เป็นผู้จัดการของ Vtory นะครับ
ครับ
ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นผู้คุมใหม่ครับ เป็นเด็กฝึกงานครับ เขาค่อนข้างจะขี้อายนะครับ เขาจะมา อ่าร่วมถ่ายทำด้วยนะครับ
ปามี่ยี่สิบ ครับ ชื่อในยูทูบแบบชื่อเดียวกันเลยครับ
คุณปามี่นี่เอง <laughs> อาคนนี้ดิฉันอยากเห็น
เริ่มติดตาม Vtory มาจาก อ่า
react มาก ดิฉันอยากเห็น react มาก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 เลยค่ะ
ที่ชอบเป็นพิเศษเลยก็จะเป็นแม่หมีครับ ครับ
โอเค งั้นก็คุณปาล์มเริ่มอวยพรได้เลยครับ
ถ้าอย่างงั้นก็สุขสันต์วันปีใหม่กับสมาชิกของ Vtory ทุก ๆ ท่านนะครับ ขอให้ ส วีรักษาสุขภาพดี ๆ ด้วยนะครับ จะได้ไม่เป็นอะไรไป ขอบคุณครับ
ครับผม อ่า เดี๋ยวก่อนไปครับ ทีมงานผู้คุมใหม่เขาอยากจะมอบของขวัญวันคริสต์มาสเป็นการร้อง
ครับ
เอ็ก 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 ให้คุณปาล์มฟังนะครับ ขอเชิญผู้ผู้คุมใหม่ครับ
อ๋อได้ครับ
ถามจริงๆนะทำไมมันจะต้องเอกเอกเอกด้วยยะให้ตายสิไม่เอาเอกเอกเอกไม่ได้เหรอ แล้วก็เออใช่สวัสดีนะคะ
ยอมรับว่าตกใจครับ <chuckles>
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะ แล้วก็จุจุไว้ก่อนนะจุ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 
ครับผม เหยียบให้มิดเลยครับ
ทุกคนน่าจะรู้จัก ชื่อที่คุณแม่เรียกว่าคุณเสือ สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอให้คุณแม่มีความสุขอยู่กับพวกผมไปนานๆแล้วก็ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับขอบคุณครับ
เอกเอกเอกสวัสดีค่ะ คุณเจือก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
คนที่อยู่ข้างล่างตกใจมากๆเลยเว้ยว่าใครจะมา ทุกคนแบบว้าวใครอ่ะเขาจะมาเซอร์ไพรส์อะไรเราหรือเปล่าอ๋อสุดท้ายอ๋อคุณเทียนนี่เองขอให้มีความสุขกับวันปีใหม่แล้วก็ Merry Christmas ล่วงหน้า
ครับผม
ค่ะเช่นกันนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอ่อสวัสดีครับผมนนท์นะครับเป็นลูกหมีครับ
ครับผม
อ๋อ คุณนนท์
อ่า คุณนนท์ดู คุณนนท์ อวยพรให้กับวีที่ชอบหรือจะอวยพรรวมๆได้เลยนะครับ
อ๋อถ้าไว้พอแล้วครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำขอให้รวยครับ
ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวก่อนคุณนนท์จะไปนะครับ ผู้คุมใหม่เขาอยากจะ
ผม
Merry Christmas ด้วยการร้องกระตากกระตากให้ฟังนะครับ
อ๋อโอเคครับ
ขอเชิญผู้คุมใหม่ครับ
กระตากกระตากกระตา
เออ
ก นี่ ขอโทษนะคะ คุณโดนแป๊บหนึ่งนะคุณจอร์จี้ก่อนหน้านี้บอกให้ลองเอกอีเอกเอกตอนนี้มาให้ลองกระตากกระตาก
เออ เออ
เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศ
อ๋อ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นผู้คุมมาร้องไห้เอาคุณเทียนเหรอครับเนี่ย
จี้
ชื่อซีเลยครับ ก็ขอขอบคุณที่สร้างสีสันและรอยยิ้มตลอดปีที่ผ่านมาครับ อ่าขอให้คุณแม่ผู้คุมแล้วก็ผู้ดูแลสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆ
กระตากกระตากกระตากอีกแล้วรอบที่สอง ก็สวัสดีค่ะ เทียนเองค่ะ เย้
ช็อตช็อตไปละ
นะครับ
หายไปเลยหายไปเลย
ไม่ ไม่ไม่คือผมอ่ะอ่านึกว่าเหมือนเป็นการเปิดคลิปครับพี่
แกล้งสำเร็จไหมคะ
สำเร็จครับ
<laughs>
อ่าโฮปีบหรือว่าหนูอิงก็ได้ก็อย่างแรกก็จะขอขอบคุณวีทุกคนทีมงานทุกคนมีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มมีความอบอุ่นอยู่เสมอค่ะ
กระตากกระตากสวัสดีค่ะเทียนเองค่ะเย้
แป๊บนึง
โทษปิดยังอยู่ใช่ไหมคะยังอยู่กับดิฉันใช่ไหมคะ
ยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่นะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งย้วยค่ะก่อตัวเองขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมา
ก็ตกใจมากค่ะตอนแรกบอกกระทะนึกว่าจะเป็นแบบว่าคุณซอลลี่แต่ว่าคิดว่าเจ๊เทียนจะมา
ครับผมปุรุลินครับอ่าผมก็ขอให้ท่านเทพอยู่กับพวกเราเป็นนานๆครับขอให้ Vtory อยู่กับเราเป็นนานๆครับยัง <laughs> ยังขอให้ยังไม่ไปไหนครับ
โฟเฟ่สวัสดีค่ะดิฉันเทียนเองค่ะเย้
ทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยขอพูดตรงๆผมนึกว่าเป็นคลิปอัด
ใคร
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมคีคีนะครับสำหรับปีนี้และปีหน้านะครับ อยากให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกผมต่อไปเรื่อยๆครับผม
โฟโฟสวัสดีค่ะเทียนเองค่ะเย้
เออผมก็รู้สึกยังไงผมก็เออทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน
ผม ผมชื่อว่า นานาซากินะครับ หรือเรียกว่า นานะ ขอให้สมาชิกในบ้าน Vtory ทุกคน รวมถึงผู้คุม แล้วก็ผู้ดูแล มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงในปีหน้า ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาถาโถมเข้ามา ก็ขอให้ฟันฝ่ามันแล้วจบลงได้ด้วยดีนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนมีความสุขมากขึ้นอีกสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ
โฟโฟสวัสดีค่ะดิฉันเทียนเองค่ะเย้
<chuckles> ผมชินแล้วนะ
ในที่สุดก็มีคนไม่ช็อตแล้วจริงๆแล้วโปรเจกต์นี้ดิฉันทำขึ้นมาเพื่อที่จะแกล้งพวกคุณนั่นแหละค่ะ
ชินแล้วครับ
อ้าว
<chuckles> ผม
ทำไม
สำหรับผมชินแล้วครับ
อ่ะ ชินแล้วเหรอ
โดน
ครับผม
โดนคุณแม่อัดจนน่วมมาแล้วไงก็เลยชิน
<chuckles> ใช่ครับ
สวัสดีค่ะชื่อโชโตะนะครับ ขออวยพรคุณหม่าม้าแล้วก็วีทุกคนในบ้าน Vtory ว่า รักษาสุขภาพดีๆนะคะ ขอบคุณที่สร้างความสุขมานานสองสามปีที่ผ่านมา รักหม่าม้ามากนะคะ ขอให้มีความสุขกับปีหน้าๆเยอะๆนะคะ
โอเฟ่สวัสดีค่ะดิฉันเทียนเองค่ะเย้
เออสส สวัสดีค่ะ
ดิฉันเกือบร้องไห้จริงๆนะเมื่อกี้ ว้าย
โอ้สวัสดีครับ
คุณหมีขี้เมามา
สวัสดีครับคุณคุมทั้งคู่ครับผม
สวัสดีครับอ่าผมผู้คุมจอร์ดี้นะครับเป็นผู้จัดการของ
พ่อหนุ่ม ของดิฉัน
Vtory ครับผม
ขอให้ Vtory ทุกคนสมาชิกทุกคนเลยทั้งทีมงานที่เรียกว่า วี Member ขอให้มีความสุขครับอะไรไม่ดีก็ขอให้มัน ผ่านไปได้ด้วยดี อะไรที่มันดีอยู่แล้วก็ขอให้มันอยู่มันนานเท่าที่จะนานได้นะครับ
โอเคครับก่อนคุณหมีจะคุณหมีจะไปนะครับอันนี้เป็นทีมงานใหม่ของเรานะครับเป็นผู้คุมคนใหม่ครับเขาอยากจะมาร้องเพลงลอยกระทงเพื่ออวยพรวัน คริสต์มาสนะครับขอเชิญทีมงานใหม่ครับ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งพอใจไหมคะ ทานโทษนะทำไมต้องเพลงลอยกระทงด้วยอ่ะ เป็นไงแสบไหมล่ะ
ขอบคุณครับเจ๊ขอบคุณที่กิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับเจ๊
ชื่อเอ๋ผมเชี่ยวนะฮะ ขอให้คุณแม่มีความสุขกับ คริสต์มาสครับแล้วก็ขอให้ทุกคนในบ้าน Vtory มีความสุขกับคริสต์มาสเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีความสุขกับปีหน้าแล้วก็ปีใหม่ด้วยครับขอบคุณครับ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง
ขอบคุณครับเจ๊เทียน
ได้
สวัสดีค่ะเซอร์ไพรส์นะคะ
ขอบคุณสำหรับเพลงลอยกระทงนะครับ
<laughs>
อาเซลครับ ขอให้ ทุกคนในบ้าน Vtory แล้วก็ทีมงานทุกคน พบเจอแต่เรื่องดีๆนะครับ มีความสุข แล้วก็สร้างคอนเทนต์ดีๆออกมาให้กับผู้ติดตามทุกคน
โอ้แม่สวัสดีค่ะเทียนเองค่ะเย้ จ๊ะ
สวัสดีครับ
ตกใจไหมคะ
เขา
เอ่อก็ตกใจอยู่ครับ
ขอ react แบบใหญ่นิดนึงได้ไหม
โอ้เอ่อเอ่อเอ่อสวัสดีครับ
<laughs> ประทับใจในการแสดงนะคะคุณออราเคิลของดิฉัน
ผมชินะนะครับหนุ่มหมุนแหวนแห่ง Vtory ครับผม
งั้นคุณชิน่าชอบวีคนไหนของ Vtory เป็นพิเศษครับ
เจเทียนะฮะดูชื่อก็รู้ครับ
โอ้โหแฟนคลับเจเทียนนี่เอง
เลิศ เลิศ เลิศเลิศ
สุดยอดขอให้ ปีไหนที่ถึงนี้นะครับ มีความสุขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมอยู่ด้วยกันไปนานๆครับผม
อะไรอยากก็ไม่ได้ดื่มเยอะขนาดนั้นสักหน่อยดีก็ลดแล้วนะ
ไม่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  มันควรจะลดได้น้อยกว่านั้นไง
ทำไมคุณดูไม่ตกใจเลยอ่ะ
ตกใจไม่ตกใจอยู่เก็บอาการ
จริงเหรอขอแบบเล่นใหญ่ได้ไหมอะคะเธอขา
จริง เล่นใหญ่อะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
จ๊ะเอ๋
เจ๊ มาไงเนี่ย
นั่งสามล้อมามาคะที่รัก
ชื่อลิสเนี่ยค่ะ เป็นคิเมล่าน้อยประจำ Vtory ค่ะ ก็ฝากถึงสมาชิกบ้าน Vtory ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวีหรือว่าทีมงานตัวเอง ก็ปีหน้าขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคน ปรารถนาไปหมด สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่ปวดหลัง ไม่ปวดหัว ไม่ปวดตากัน แล้วก็ ก็ขอให้พบเรื่องดีๆ น่ารักเยอะๆเลยค่ะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งทำไมต้องเพลงลอยกระทงด้วยคะฮัลโหล darling คุณเชอรี่
สวัสดีค่ะเจ๊
เป็นไงบ้างสบายดีไหมคะ
สบายดีมากค่ะเห็นหน้าเจ๊เรารู้สึกโอ้ชื่นใจจังเลย
กระชุ่มกระชวยใช่ไหม
ใช่
ครับผมชื่อพัทครับก็ขออวยพร ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปีตลอดไปครับผม
สวัสดีค่ะเทียนเองค่ะเย้
ปรบมือเลย
เซอร์ไพรส์นะคะอยู่กับบ้าน Vtory เป็นนานๆเลยนะ
สาธ
สา
ุ
ธุเนี่ยอยากได้เลย feel เนี้ย
สวัสดีครับ ผมชื่อวิกเตอร์ครับ เป็นปีหนึ่งที่ที่ดีนะครับ ที่ผมได้มาเจอ VTuber ค่ายนี้ เพราะว่า วีแต่ละคนก็ให้ความสุขกับผมเป็น safe zone คอยรับฟังปัญหาต่างๆทำให้ผมผ่านอะไรหลายๆเรื่องมาเยอะเหมือนกันครับ สุดท้ายก็ขอให้มีความสุขในสิ่งที่ทำทำอะไรก็สมปรารถนาครับ
สวัสดีค่ะเทียนเองค่ะเย้
สวัสดีครับ
อ่ะคนนี้ไม่ช็อตชี้ไม่สนุกเลยช็อตหน่อยสิขอเล่นใหญ่กว่านี้ได้ไหม
อุ้ยเชียร์เทียนเหรอครับเนี่ยโอ้โห
ประทับใจในการแสดงนะคะ
เนี่ยเจ๊คนที่ คนที่ทำให้เราเกือบโป๊ในตอนแรก
อ๋อคุณวิกเตอร์ใช่
อ่า ประใบไม้ร่วงนะครับ ก็ อ่า นะครับ ก็ติดตามมาตั้งแต่ติดตามเนื้อทองแหละ หลัก ๆ ใหญ่ใจความเลย ก็คืออยากให้ทุกคนมีความสุขนะ โดยเฉพาะเนื้อทองนะ
We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas พอใจไหมจ๊ะผู้คุม
เข้าใจแล้ว
ก็พอได้ครับ พอได้ พอได้
พอได้ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะเทียนเองค่ะเย
ครับผม จำได้ค้รับ สวัสดีครับ
เย้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคำอวยพรนะ
ครับก็ชื่อเซฟิเออร์นะครับถ้าเรียกสั้นๆก็คือเซฟครับ
คุณซิวกับดิฉัน
ก็เอ่อผมจะขออวยพรกับ วีทุกคนนะครับในฐานะผู้ติดตามแล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มคิเมล่าด้วยนะครับ ขอให้สวยวันสวยคืน สวยเดือนสวยปีสวยชาตินี้ยันชาติหน้าสวยจนข้างบ้านนั้นอ้าปากหวอสวยจนเด็กหอนั้นต้องตะลึงสวยจนหุ่นขี้ผึ้งนั้นกระจาย สวยจนทอดมันปลากายนั้นอร่อย สวย
เกี่ยวอะไรกับมัน
สวยจนน้ำกร่อยนั้นกระเด็นสวยจนได้เป็นนางสาวไทย
กัน
แค่นี้ครับขอบคุณครับ
โอ๊ย ดิฉันได้เป็นนางสาวไทยแล้วนะคะทุกคน
โอเคครับ คุณเซฟอันนั้นเป็นผู้คุมคนใหม่นะ
สวัสดีค่ะเทียนเองค่ะ เย้
สวัสดีครับอุ้ย เซอร์ไพรส์นะเนี่ย
ใช่ไหมดิฉันไปเซอร์ไพรส์ตรงนู้นมาแล้วดิฉันเป็นคนวางแผนเองเลยนะดิฉันเก่งไหม
ที่เอง อันนี้อึ้งอยู่นะ
ครับผมฮิดะคุโระครับก็ผมขออวยพรให้บ้าน Vtory นะครับ มีความสุข ก็ผมจะติดตามบ้าน Vtory ต่อไปนะครับขอบคุณครับ
อันนี้เขาเป็นผู้คุมคนใหม่นะครับ คนที่มีตา Vtory ครับ เดี๋ยวผมจะให้เขามาร้องเพลงพาโดรุเพื่อ
ครับ
Merry Christmas ให้คุณฮิดาคุโระเป็นของขวัญครับผม
ทานโทษนะคะเพลงอะไรนะ
พาโดรุ
ฟังไม่ทันเลย
พาโดรุ
ฮะ ฮาโดรุคือเพลงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเจ๊ไม่รู้จักพาโดรุเหรอ
ไม่รู้จัก
อ่า แล้วรู้จักเพลงอะไรบ้างฮะ
ดิฉันผิด วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งอันนี้แทนได้ไหมคะ
ได้ครับ
เราข้ามข้ามเพลงกันไหมคะแล้วก็เออเซอร์ไพรส์นะคะ
ครับ
เซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ
เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์ <chuckles>
เซอร์ไพรส์อยู่เนาะ
หมอคอมกุลนะครับ ก็หรือถ้าในอยู่ใน เอ่อในบ้านท่านเทพก็จะทุกคนจะรู้จักว่าเด็กดื้อตัวท็อปนะครับ ก็ขอให้ทุกคนในค่ายบ้าน Vtory นะครับเอ่อรวมทั้งตัววีเองนะครับ ท่านเทพคุณแม่ซอลลี่ดารินเอ่อฮันเตอร์มูโควันจันทร์เจเทียนนะครับครบอ่ะ
โอ้
มีมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็เอ่อผมที่ผมเคยแกล้งอะไรไว้ในอดีตก็ขออยากให้รู้นะครับ ว่าผมสนุกมากแล้วก็จะไม่เลิกคิดจะแกล้งแล้วก็จะแกล้งต่อไปให้มากขึ้นนะครับ
นึกว่าจะสำนึกไม่เลย
ยังไงก็ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ
ดุดันไม่เกรงใจใครฟอร์ดริเจอร์แรปเตอร์พอใจไหมคะ
พอใจครับ
ชิโร่ซีค่ะ ค่ะ ก็อ่า อันนี้ถึงท่านเทพก่อนนะคะ
ครับผม
ก็สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอบคุณสำหรับปีที่ผ่านมานะคะ ท่านเก่งมากเลย การที่มีท่านเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเนี่ย ก็ช่วยเติมเต็มแล้วก็ทำให้ชีวิตมีสีสันมากขึ้น ก็เลยรู้สึกขอบคุณมากเลยค่ะ อ๋อแล้วก็อยากฝากไว้เรื่องนึงก็คืออยากให้ท่านดูแลสุขภาพมากขึ้นนิดนึงนะคะนะคะ อันนี้ของคุณนิดก่อนอ่าสวัสดีปีใหม่นะคะ คุณนิดแล้วก็ครอบครัวด้วย ก็ขอให้ปีหน้ามีแต่สิ่งดีๆ แล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ ของคุณซอนก็อ่าปีนี้ทำได้ดีมากเลยค่ะ เก่งมากๆเลย ปีหน้าก็ขอให้เป็นปีที่ดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะเทียนเองค่ะ
เออ
เย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
้
อันนี้อันนี้สดหรือเปล่าคะเนี่ย จริงๆจริงๆซุ่มดูอยู่นะคะ แต่ว่าไม่เคยพิมพ์ ไม่ค่อยได้พิมพ์ออกไป
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรซุ่มดูมาดูดีใจดีใจก็ดีใจแล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะคุณขาเซอร์ไพรส์
อ๋อสวัสดีค่ะ
ชื่อข้าวราชีค่ะ ก็ขออวยพรให้ทาง Vtory นะคะ มีความสุขมากๆ ก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ดุดันไม่เกรงใจใครคริสต์มาสนี้เจอกันได้แล้วเทียนเองค่ะเย้
คุณเทีย
เย้ดิฉันเอง สวัสดีค่ะคุณข้าว
เราไปดูไลฟ์คุณเทียตอนแรกอ่ะสามสิบเปอร์เซ็นต์ฟังเสียงค่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์มองหน้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์มองนมค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผม Zero X นะครับเจอปัญหาอะไรขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีครับสุขสันต์ปีใหม่ Happy New Year สองพันยี่สิบสามครับ
สวัสดีค่ะ เทียนเองค่ะ เย้
โอ้โหสวัสดีครับ
เซอร์ไพรส์
โอ้ตกใจ ไม่คิด
ขอตกใจแบบเล่นใหญ่กว่านี้นิดนึงได้ไหมคะ แบบว้าวอย่างเงี้ย
โอ้โอ้ตกใจมากเลยครับโอ้โห
ดิฉันรักการแสดงดีค่ะ
ครับผมผมสเตฟานทานชายเย็นก็ยังอยากเห็นผลงานของเรา member ของ Vtory อยู่ก็ พยายามเข้านะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้เสมอครับสำหรับ member Vtory ทุกคน ท่านที่เนื้อทองด้วยครับ
สวัสดีค่ะ เทียนเองค่ะ เย้
คุณเทียน
เซอร์ไพรส์
เอาจริงๆตกใจเล็กน้อยโอ้
ก็เรียกผมได้หลายชื่อเลยครับได้ทั้งคุณหยางคุณเฟยอะไรก็ได้ครับ ขอเริ่มจากท่านเทพมังกรเนื้อทองเลยแล้วกันครับก็สุขสันต์วันปีใหม่นะครับก็ขอให้เป็นปีที่ดีแล้วก็ราบรื่นขอให้ได้กินแซลมอนเยอะๆแล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ ใจดีกับท่านตลอดทั้งปีนะครับ อ่าก็สุขสันต์วันปีใหม่นะครับคุณแม่ก็ถึงจะไม่ได้ค่อยเข้าไปดูก็แต่ก็ขอให้ ปีหน้าเป็นปีที่น่ารักกับคุณแม่แล้วก็คุณลูกหมีทุกๆคนเลยนะครับรวมถึงคุณแครอทด้วย ก็ขออวยพรให้ทางค่าย Vtory ประสบความสำเร็จต่อไปแล้วก็ขอให้วีทุกคนในค่ายที่ไม่ได้เอ่ยถึงก็ขอให้มีความสุขในช่วงปีใหม่แล้วก็ปีต่อไป
ดุดันไม่เกรงใจใครเจ๊เทียนเองค่ะ เย้
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี อ่า สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะ ขอบคุณ อ่า ที่อำนวยความสะดวกในการใช้ Discord นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับที่มาอวยพรปีใหม่แล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับ
สวัสดีครับนี่ชื่อมอนนะครับ อยากเป็นกำลังใจคอยติดตาม ไม่ว่าจะเป็นใครในบ้านนะครับผมก็จะคอยติดตามคอย support ช่วยเหลือ แล้วก็เรื่องสุขภาพ ผมก็อยากให้ทุกคนในค่ายก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะแล้วก็ ครับผม
สวัสดีค่ะ เทียนเองค่ะ เย้
เอ้ย
เซอร์ไพรส์
<laughs> คุณเทียคุณเทียเหรอครับผมก็สะพายเอาเรื่องนะ <laughs> ผมก็ไม่นึกไม่คิดว่าจะไม่ไม่ไม่คิดว่าคุณเทียจะมา
สวัสดีครับผมชื่อเซธนะครับวีที่ผมอยากอวยพรเป็นพิเศษคือท่านเทพนะครับ
ครับผม
ก็อยากให้ท่านเทพไม่แบบผมงานหนักเกินไปพักผ่อนเยอะๆแล้วก็ได้กินของอร่อยๆสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับ แล้วก็สำหรับวีคนอื่นของบ้านวิกตอรี่ผมก็ขอให้แบบ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขยันทำงานกันเยอะๆ แต่ก็ไม่อยากให้หักโหมเกินไปนะครับ
สวัสดีค่ะ เทียนเองค่ะ เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเซอร์ไพรส์
โอ้ยโดนหลอกหมดเลยอ่ะ
สวัสดีนะทุกคน จะบอกว่าตอนนี้เราก็ได้ฟังคำอวยพรจากทุกๆคนแล้วล่ะ ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูห่วงใยแล้วก็ สนับสนุน support บ้าน Vtory ของเรา แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเราด้วยเช่นกันนะ ก็ถือว่าปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้เติบโตขึ้นไปกับทุกคนทั้งสมาชิกในบ้านแล้วก็คนดูทุกๆคนเลยด้วย ปีหน้าก็มาพยายามไปด้วยกันนะ สำหรับปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ พบเจอแต่เรื่องดีๆ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ขอให้สามารถก้าวผ่านมันไปได้นะ มาพยายามไปด้วยกัน ใช้ชีวิตไปด้วยกันและเติบโตไปด้วยกันนะคะ Happy New Year!
สวัสดีค่ะ คุณแม่วนิสาจากช่องแม่นิสรายงานนะคะ ก็เนื่องในโอกาสปีใหม่เนาะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้กับปีเก่าและไปเริ่มต้นในปีใหม่นะ แล้วก็ขอให้สมความปรารถนาในทุกๆเรื่องเลย ขอบคุณที่คอยสนับสนุนพวกเราชาว Vtory กันมาตลอดนะคะ จากนี้ไปก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนอีกด้วยนะ แล้วก็ปีใหม่นี้ขอให้เป็นปีที่น่ารัก ขอให้เป็นกระต่ายที่น่ารักของทุกๆคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในปีหน้านะ รักทุกคนที่สุดเลยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันปีหน้าค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ได้รับคำอวยพรจากทุกคนแล้วซันลี่ก็อยากจะอวยพรทุกคนบ้างนะคะไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วก็มาเดี๋ยวเรามาอวยคมกันดีกว่าเนาะ <laughs> เราเล่นอวยพรอวยพรวันนี้ก็ก็จะเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างปีเก่าแล้วก็ปีใหม่ถูกไหมยังไงก็ปีหน้าเนี่ยขอให้ได้เป็นปีแห่งการเริ่มต้นของทุกคนนะคะให้เป็นปีแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆขอให้ทุกคนได้พบแต่สิ่งดีๆขอบคุณทุกคนที่ติดตาม <laughs> กันมาจนถึงขนาดนี้นะคะอยากจะขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่ให้การสนับสนุน Vtory มาโดยตลอดนะคะซันก็สัญญาในส่วนของซอนว่าซอนจะพัฒนาตัวเองเรื่อยๆจะพยายามหาคอนเทนต์ใหม่ๆแล้วก็จะไม่หักโหมแน่นอนค่ะแต่ว่าปีที่แล้วก็ สัญญาไว้แบบนี้แหละ จะไม่หักโหมเนี่ยก็คือหักโหมเหมือนเดิมนะคะ <laughs> นั่นแหละก็ขอให้ทุกคนได้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะในปีหน้านะคะแล้วก็หวังว่าเราจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะขอให้เงินทองไหลมาเทมาขอให้แฟนรักแฟนหลงใครที่ยังไม่มีแฟนขอให้มีแฟนในเร็ววันนะคะใครที่แต่งงานแล้วยังไม่มีลูกขอให้มีลูกดกเต็มบ้านเต็มเมืองไปเลยนะ
สวัสดีค่ะ ไอจ้า เพื่อนใบ้แสนดีดารินวี เองนะคะ ก็อวยพรปีใหม่เหรอ ปีที่ผ่านมาไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีก็เก็บมาไว้ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีกับทุกคนนะคะ และอยากจะบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็ต้องลุกขึ้นเดินต่อไป อนาคตที่สดใสรอเราอยู่นั่นมันคงจะเทียนหรือเปล่านะ <laughs> แค่อยากจะเป็นกำลังใจให้ว่า ไม่ว่าจะคิดอยากจะทำอะไร ก็ขอให้สมหวังนะคะ <laughs> สมหวังนะคะ
สวัสดีทุกคนเลยนะคะแม่มดน้อยมูเข้าเองค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้ฟังคำอวยพรของทุกคนแล้วนะคะ รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เอ็นดูแล้วก็รักในบ้าน Vtory ของเรามากถึงขนาดนี้นะคะ รู้สึกได้รับความรักมากเลยนะคะยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะ อยากจะให้ทุกๆคำอวยพรที่ทุกคนอวยพรให้ส่งต่อกลับไปถึงทุกคนเลยนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันเลย พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ พบเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะ เงินทองไหลมาเทมาเนาะไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะยังไงก็อยากจะให้ทุกๆคนมีความสุขในปีหน้าแล้วก็ปีต่อไปอีกนะคะ แล้วก็สำหรับปีนี้ที่ผ่านมาถึงมูโคจะเพิ่งเดบิวต์ได้ไม่นานนะคะ แต่ว่าก็เอาไว้มาก้าวไปด้วยกันแล้วก็มาเดินต่อไปด้วยกันในปีหน้านะคะ ไว้สู้ไปด้วยกันนะยังไงมูโคก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ไว้แวะเวียนมาหากันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะ เอาไว้เจอกันในปีหน้านะคะ Happy New Year นะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคำอวยพรเลยนะครับ รู้สึกดีมากๆที่ทุกคนรักบ้าน Vtory มากมายขนาดนี้ มันเป็นกำลังใจที่มากมายจริงๆครับ ก็คือผมมีแรงทำงานในปีต่อไปเลย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดเลย ทั้งในเรื่องการ support การ donate ทุกอย่าง ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอให้คำอวยพรที่ทุกคนส่งมาให้ส่งกลับไปด้วยนะครับ ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของทุกคน มีแต่เรื่องดีๆนะครับ แล้วก็สัญญาว่าปีหน้าจะมีคอนเทนต์สนุกๆ แล้วก็ขยายอาณาเขตของแก๊งฟันน้ำนมไปไกลกว่านี้ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับผม Hunter Guard Dog ฝึกหัด ขออวยพรปีใหม่ให้ทุกคน มีแต่ความสุขนะครับ ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาเยอะๆ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนวันจันทร์ชื่อผมเอง สวัสดีครับพ่อหนุ่มสุดเกเรของทุกคนเองนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาอวยพรปีใหม่ให้กับทุกคนเนาะนะครับ วันจันทร์ก็ขอให้ปีหน้าทุกคนนะครับอายุมั่นขวัญยืนเงินทองไหลมาเทมาเนาะร่ำรวยร่ำรวย โอเคทำอะไรให้ประสบความสำเร็จตามที่ใจปรารถนาแล้วกันเนาะ นะครับ ก็ขอให้ปีหน้ามีหนังใหม่เข้ามาเยอะๆเลยนะครับ ดีๆปังๆทั้งนั้นเลย จะได้มอบความสุขให้กับทุกคนแบบเยอะๆเลย นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนยังอยู่กับวันจันทร์ตลอดไปนะครับผม
เนื่องในโอกาสวันปีใหม่เนี่ยนะคะ ก่อนอื่นก่อนใดเลยดิฉันอาจจะต้องอ่าขอขอบคุณทุกคนก่อนนะคะ ขอบคุณ member ทุกคนแล้วก็พี่ทีมงานทุกคนที่ทำให้อ่า ดิฉันทำงานได้อย่างราบรื่นนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการดูแลตลอดระยะเวลาตั้งแต่เดบิวต์มาด้วยนะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ขอให้ผ่านไปอะไรที่กำลังดำเนินไปหรือว่าอะไรที่กำลังจะมาถึงก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ แล้วก็สำเร็จทุกประการเลยนะคะสำหรับแฟนคลับที่น่ารักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าแฟนคลับของ member คนไหนก็แล้วแต่หรือรวมไปถึงอ่าเหล่า darling ของดิฉันด้วยนะสำหรับปีใหม่นี้ก็ขอให้มีความสุขให้มากๆนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังความปรารถนาทุกประการเลยนะทำอะไรก็ขอให้สำเร็จแล้วก็อ่า ขอให้ทุกความพยายามนะคะ ได้ผลตอบรับที่ดีแล้วก็เป็นไปอย่างที่หวังเลยนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆอยู่ด้วยกันตลอดไปเลยนะสำหรับวันนี้ก็อะอืม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่